ทุกคนทุกท่านนะคะ ไป เดินผ่านวัดแล้วก็ไปขอโชคขอลาภจากแม่ตะเคียนตอนนี้เลยนะคะเนาะตอนนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเดินไปกันนะคะ แบบสดๆเลยเนาะ อันนี้จะทางผ่านเข้าไป ในวัดนะคะเนาะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC นะคะเนาะใครจะไปขอโชคขอลาภ กับแม่ตะเคียนทองวันนี้เราจะไปจุดธูปขอโชค เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะเนาะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่าคะนะคะเนาะทักทายกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ใครจะไปขอโชคขอลาภ จากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ไป ขอโชคพร้อมๆกันนะคะเนาะ มืดมันก็จะมืดประมาณนี้นะคะเนาะ ช่วงนี้ประมาณตี 5:30นะคะ วันนี้สวัสดีวันหวยออกนะคะเนาะวันนี้เป็นวัน โชคดีของใครหลายๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไปขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียน ทองเจ้าแม่ตะเคียนมหาลาภนะคะ เราจะเดินไป ภาพชัดหรือเปล่าคะ จะเดินผ่านที่ตั้ง <laughs> เนาะผู้วายชนนะคะเนาะจะเสียวๆนิดนึง เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันหวยออกเนาะโอ้โหอากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะเนาะ นี้จะผ่านคลองแสนแสบจะมีเรือผ่าน จะเสียวๆนิดนึงเนาะ <laughs> เพราะว่ามันยังไม่สว่างนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศคลองแสนแสบตอนเช้าๆนะคะทุกคน ทำเวลายังได้เนาะ ตอนนี้จะพาเพื่อนๆ FC ไปขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ เพื่อนี่ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านคลองมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาจุดธูปขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะเนาะ สวัสดีทักทายกันได้ ทักทายค่ะ สวัสดีค่ะนะคะเนาะ วันนี้เราจะไปจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะเนาะ ที่ริมคลองแสนแสบนี่เลยนะคะเนาะจะพาเพื่อนๆมาจุดธูปขอโชคนะคะ สวัสดีทักทายพูดคุยกันได้นะคะเนาะ ถึงแล้วนะ วันนี้เราจะมาขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนทองตอนเช้าๆแบบนี้เลยนะคะ จุดธูปเสี่ยงตัวเลขตอนเช้าๆแบบนี้เลยนะคะเนาะพอดีมาคนเดียว ธูปอันนี้ได้มาหลายเดือนแล้วนะคะ หลายเดือนมากเลย นี่นะคะทุกคนเนาะ เราจะมาจุดธูปเสี่ยงโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ จะสะเทือนนิดนึงเนาะ จุดธูปเสี่ยงโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนค่ะเนาะ วันนี้วันดีเนาะ วันดี ทำไมไม่ค่อยนี่วะ ลมเหรอ วาย <laughs> มีใครเนาะไปนอนตรงนั้นน่ะเนาะ นอนตรงนั้นน่ะเนาะ ใครเนาะไปนอนตรงนั้นน่ะเนาะ นี่นะคะทุกคน เราจะมาขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ ตรงนี้เลยเนาะ เอาตรงนี้เลยเนาะ ระหว่างรอธูปติดนะคะ ระหว่างรอธูปติด ทุกคนอธิษฐานขอพรไปด้วยกันก็แล้วกันนะคะเนาะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iti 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 pūjā ca mahārājā sabbasenehā arahaṃ sammāsambuddho mama yātrā yām ดี วันชัยมรสี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะนะคะ สาธุเนี่ยเจ้าแม่นะคะ ติดไหมเนาะ ติดไหมเนาะ ทำไมไม่มีควันออกเลยอะ ติดอยู่นะ โอ้ย ตายแล้ว ดับแน่เลยอะทุกคน ไม่ค่อยมีควันออกเลยอะเอาใหม่นะ เอาใหม่นะ กลัวไม่ติดอะทุกคน ลมด้วย วันนี้อากาศเย็นๆ บ้านใครหนาวแล้วบ้าง โอ้ย ลมด้วยเนี่ย ขอให้ติด ขอให้ติด ตะกี้มันไม่ค่อยติดนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ คุณคำมีใจเรืองนะคะ สวัสดีค่ะนะคะเนาะ สวัสดีทักทายกันได้นะคะ นี่นะคะ ขอให้ปังๆค่ะ เราจะมาขอโชคตัวเลขเสี่ยงทาย ระหว่างรอเลขธูปนะคะเนาะ เสียบตรงลึกๆ ไม่ค่อยอยู่ สวัสดีทักทายกันได้นะคะเนาะ ให้ดูภาพบรรยากาศรอบๆ ระหว่างรอเลขธูปนะคะเนาะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้เนาะ ข้างคลองแสนแสบนะคะเนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ที่วัดบำเพ็ญเหนือนะคะเนาะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะคะเนาะ วัน ทักทายกันได้ใครมีตัวเลขมาแชร์เพื่อนๆก็แชร์ลงมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะเนาะนี่ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะเนาะระหว่างรอเลขธูปนะคะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแมวเหมียวคนเดิมด้วยนะคะเนาะเป็นกำลังใจนะคะ แล้วจะได้มีแนวทางตัวเลขมาฝากเพื่อนๆ FC นะคะเนาะเราไปดูเลขธูปตัวเลขได้ยังได้ยังทุกคนคะตัวเลขยังไม่ขึ้นนะคะ ตัวเลขยังไม่ขึ้นเนาะสาธุด้วยแม่เด้อขอให้เข้า3ตัวตรง3ตัวแตกนะคะเนาะ3ตัวตรง3ตัวแตกนะคะเนาะสำหรับเลขธูปวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเพื่อนๆ FC ที่ดูคลิปนี้ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะเนาะได้3ตัวตรง3ตัวแตกกันทุกคนนะคะเนาะระหว่างรอเลขธูปนะคะ เราจะมาเสี่ยงทายตัวเลขนำโชคนะคะเนาะสาธุสาธุแม่ตะเคียนนะคะเนาะนี้เราจะจับเสี่ยงลูกปิงปองนะคะเนาะลูกตัวแรกเป็นเลข6หรือเลข9นะคะเนาะใช้แทนกันได้ใช่ไหมอันนี้6นะคะเนาะตัวที่2นะคะได้เลข2นะคะ2629นะคะเลขตัวที่3นะคะตัวที่3นะคะเป็นเลข8นะคะเนาะ628นะคะ628ทุกคนค่ะเนาะ เอ้า ได้เลข 4 นะคะทุกคน เลข 4 สองตัวเลย ได้เลข 4 ได้เลข 8 อีกแล้วค่ะทุกคนเนาะ วันนี้ 8 ต้องมาแน่เลยเนี่ย 8 ต้องมาแน่เลยเนาะ 6 หรือว่า 928 628 ก็ได้นะคะ แล้วก็ 4884 นะคะเนาะ เนาะ สองตัวนะคะเนาะ ระหว่างรอเลขธูปตัวแรก ตัวแรกเป็นเลขอะไรเนี่ย มองไม่ค่อยเห็นเลย เหมือนมันไม่ค่อยชัดนะคะ ขอดูแป๊บนึงเนาะ ไม่ชัดเลย เลข 6 หรือเปล่าคะ เลข 5 ทุกคนคะ น่าจะเป็นเลข 5 นะคะเนาะ เลข 5 แน่เลยเนาะ เนี่ย ซูมให้ดูชัดๆ ไม่เลข 5 ก็เลข 6 นะคะเนาะ ไม่เลข 5 ก็เลข 6 เนาะ เดี๋ยวรอให้ครบก่อนเนาะ รอให้ครบก่อนนะคะเนาะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนทุกท่านมาจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ ขอโชคจากเจ้าแม่ตะเคียนมหาลาภนะคะเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนมหาลาภนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะเนาะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เฮงๆ ปังๆ นะคะเนาะ มีโชคกันทุกคนนะคะเนาะ เลขตัวแรกน่าจะเป็นเลข 5 นะคะเนาะ ดูไม่ชัดเหมือนเป็นเลข 6 เนาะ เหมือนเป็นเลข 6 เนาะ มองไม่ค่อยชัดอะ ไฟไม่ค่อยสว่างเนาะ มันก็สว่างแล้วแหละ รอบๆ นอกก็สว่างแล้วนะคะเนาะ รอบๆ นอกก็สว่างแล้วเนาะ แต่ว่ามันยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เรามาลุ้นตัวเลขตัวที่สองกันดีกว่าเนาะ มันเปิดไฟฉายได้ไหม เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ น่าจะเป็นเลข 5 นะคะทุกคนค่ะ น่าจะเป็นเลข 5 เนาะ ใครมองเห็นเป็นเลขอะไรอะ เลข 5 เนาะทุกคนเนาะ เนาะ เลข 5 นะคะ เนาะ ขอให้ปังๆ เด้อแม่เด้อ วันนี้เนาะ ขอให้แม่ ขอให้ลูกหลานได้รับโชค ใครที่ดูครับคลิปนี้ก็ขอให้ได้รับโชคกันทุกคนนะคะเนาะ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้ได้รับโชคกันทุกคนนะคะเนาะ ตัวที่สองเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน ใครเห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์มาได้นะคะ คอมเมนต์มาได้นะ คอมเมนต์มาได้นะ ไปเลข 1หรือเปล่าวะ หัวมันเลข 1เลยอะ ไม่เลข 1ก็เลข 3 เอา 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 53 บอก ทำไมไม่ตรงใจอ่ะ ธูปนี้ได้มานานมากนะคะ น่าจะประมาณ 4-5 เดือนได้นะคะเนาะ วันนี้เป็นฤกษ์ดี นึกอยากจุดเนาะ น่าจะออกวันนี้แหละ 3 แน่เลย 3 แน่เลย นี่ซูมให้ดูชัดๆเลย เฮ้ย เลข 7หรือเปล่าวะ เลข 7หรือเปล่าทุกคนคะ 57หรือเปล่า รอ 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 ลุ้น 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 ลุ้นกันแล้วกัน รอ รอ ลุ้น ลุ้นกันแล้วกันเนาะ โมงละ จะ 6 โมงละ แต่เด็กๆเยอะเนาะ มันจะเอานี่มาถวายเจ้าแม่เลยกัน อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะ อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันนะคะเนาะ เลข3ค่ะทุกคนคะเลข3นะคะเนาะ53เนาะ ที่ลานกว้างๆแล้วกัน เราลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เลขตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไรทุกคนคะ แต่มีคนมาจุดไปแล้วนะคะเนาะมีคนมาจุดไปแล้วเดี๋ยวให้ดูอันที่เขาจุดไว้นะคะเนาะ ให้ดูอันที่เขาจุดไว้นะ หกอะไรนะ เตียกแล้ว หกอะไรก็ไม่รู้
เลขอะไร มีเลขอะไร เลขอะไรอ๋อจุดธูปเหรอ
จุดธูป
53
ใช่ไหม
53
<laughs> จุดธูป แล้วเลขอะไรอ่ะ <laughs> มีอะไรในใจแล้ว
ก็อะไรอะอะไรอะ233
สองอ๋อ
เพราะหมามันเข้าไปในห้องเรา เข้าไปแค่หน้าประตูใต้ประตูนะ
อ๋อ อ่า
เอ้ามันเข้ามาได้ยังไงประตูมันก็ไม่ได้เปิด มันลอดเข้าไปได้
อ๋อมันลอดเข้าไป
เออแต่เบอร์ห้องอ่ะ233
อ๋อ
แต่เมื่อกี้ตีกับเพื่อน ประตูก็4
เออ <laughs> อ๋อมันลอดเข้าไปยังไงอ่ะมันกว้างเหรอ
หัวก็ 0 อืม ไม่ว่างประตูก็เราปิดประตูอ่ะ
เออ
ฉายข้างล่างเห็นไหมแล้วมันจะเข้าไปได้ไง
เออ เออมันเข้าไปได้ไง
เราก็เอ้ามันเข้าไปได้ไงเราก็ไปดึงมันออกมา
เออ
ที่ตีกับเพื่อนอะไรวะ5504ประตูก็4หัวมันก็0มือเราก็5
เออ
เออ งวดที่แล้วเราก็ไม่ถูกเพราะว่าเราไม่ได้ตัด2ตัว
เออ
ได้477มา
เหรอ
เพื่อนบอกโหพี่เดือนไปไหนวะเขาบอกหวยแม่นมากเลยเขาได้ป่าวไม่ได้ตัด2ตัวเลี้ยงหลานวันนั้นอะ
เออ เหรอ
เออ งวดที่แล้วเสียดายมากเลย77
เออเนาะ ออกเลขเบิ้ลไม่คิดว่าจะออกเลขเบิ้ลเนี่ย
อืมเบิ้ลเฉยเลยอะ เขาบอกพี่เดือนทำไมไม่ตัดกูจะรวยอะกูไม่มีตังค์
เอาสามตัวเลยใช่ไหม
477
<laughs> เสียดายเนาะ
เออ
ลองจุดธูปดู
พอดีมาเจอพอดีเลย ว่าจะหาล้วงไข่มานี่เอาธูปไปได้ <chuckles> เลขอะไรข้างหน้า หนึ่งป่ะ
ยังไม่ขึ้นเลย
ก่อนเดินผ่านนะอู้ให้ตัวแดงแดง
เหรอ
ใช่แถวเนี้ยตัวแดงมาก
ให้ตรงไหนอะ
ไม้
เห็นเลยเหรอ
เห็นเลยเห็นแดงเดิน
เหรอ
เดินผ่าน
แกอยากเขาอยากให้หรือเปล่า
กลับมาดู
เออ
เลขอะไร
ยังไม่ขึ้นเลย ไม่ขึ้นเป็นเลข เห็นเลขอะไร
ไม่มีแป้งเนี่ยวันนั้นอะ ไอ้ลูกปิงปองเขาเนี่ย
นะ
ใครไม่รู้เขาเอาไปเล่นตรงนี้ใช่ป่ะ
เออ
พี่ก็ฮะ ไม่มีเลขเอาเลขที่ไหนวะเอาเลขปิงปองใครมาวางไว้แล้วพี่ก็เรียง
เออ
สองตัว
ได้เลย
เออ เพื่อนหัวเราะเรา
โอ้คนจะได้อะเนาะ
เราได้เฉยเลยมานั่งเล่นแถวนี้แหละ
เหรอ
ก็ถูกอยู่ มาดูนะท่านไปลงไปนะ เลขอะไรขึ้นยัง
ไม่ขึ้นเลย
หนึ่งอ่ะ
หนึ่งเหรอ
หนึ่งอุ้ยนี่พศเกิด
เหรอ
ดูแล้วขนลุกเลย
531เหรอ
พศเกิด
ทำไมจะออกบ่อยจังเลย31ก็ออกไปแล้วรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอ13อะไรเนี่ย
เก๋ก็จะว่าหวยมันออกไปบ่อยมันก็ออกนะ
เหรอ
เออหนึ่ง อุ้ยพศเราพอดีเลย
เกิดพศอะไร31
31
อ๋อ
เนี่ยจะว่าเราโกหก
เหรอ
เนี่ย
ได้เฉย
<laughs> ใช่ป่ะ
เออ
น่ะลูกปิงปองเด็กใครเอาไปเล่นก็ไม่รู้
คนจะได้ มันจะได้เนาะ
เพื่อนหัวเราะกันมาสองคนกับเพื่อน
531จริงด้วย
531พศ
ไปไปดีกว่าไปทำงานแล้ว <laughs>
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ให้อยู่ตรงนี้แหละ ยำยำเนี่ย
อ๋อ
ให้เลขอะไรอ่ะ
อืมอ๋อนี่ไง15
15เอาอยู่ในนี้ก็มี15ก็ถ้าตัดเอา 15เออก็ได้นะ
อุ้ย ตัดเอา ตัดเอานะตัวเอง
เนาะ
อืม อ่ะเผื่อมีโชคด้วยกัน
<laughs> ไป เผื่อมีโชคด้วยกัน
ไปซื้อของมาไหว้กัน
<chuckles> เอา อยู่ดีๆก็เห่า เอ้าไม่เคยเห่าก็เห่า